เพื่อนๆในนี้เองเนาะวันนี้อยู่กับเกมรถเนาะครับผมหลังจากที่ กลับมานะครับ จะมาเล่น quest team เนาะ ก็คนที่อยู่ในทีมนะครับ ก็ช่วยเล่นทีมนะครับ อืม ไม่ค่อยมีคน on เลยนะ แบบส่วนใหญ่ก็ไม่มีคนทำถึงสิบคนนะครับ ไม่รู้ พวกนี้เขาไปไหนหมด เศรษฐีเนี่ย ผมก็ไม่รู้เศรษฐีคนไหนนะ เนี่ยเศรษฐีเขาก็ยังมาเม้นอยู่นะครับ แต่ผมบอกขอใน YouTube เนาะ เดี๋ยวนะครับผม เราจะมาเล่น Quest Team จัมโบ้สองห้าแปดจัมโบ้นะครับ เดี๋ยวแวะไปดู คลิปเก่านะครับ ก็ รถใหม่มันก็ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือมัน มันต้องรออีกเจ็ดวันเนาะ มันต้องรออีกเจ็ดวันแต่ มันก็เท่แต่แต่ที่มีคนบอกว่าให้อาทิตย์ไปดูช่องนั้นนะครับ คืออาทิตย์เห็นแล้วแหละ หลายช่องอาทิตย์เห็นเยอะเลย นะครับ quest team ยากนะครับ มันเสียเวลานะครับด่านนี้ คุณอาจจะเห็นผมเล่นแค่รอบเดียวก็เป็นไปได้ แต่ผมว่านั้นน่าจะสองรอบ แล้วต้องค่อยๆไปนะครับ เพราะไม่งั้นไอหลอดข้างล่างมันจะถ้าเกิดลอยเดี๋ยวไอหลอดข้างล่างมันนี่ ผมเคยผมแอบเล่นมาแล้ว สี่สี่บัตร โอเค ผมจำได้ทีมผมตายแถวๆนี้ ไหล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 ไปไหลไป เฮ้ยทีมผมตายตรงนี้เหรอ ล้อโหผมโอ้โหผมมีแต้มรถมาสี่สิบเก้าเลยรอ อันนี้ผมเล่นไม่เป็นนะครับไอ้รถคันนี้มันเล่นยังไงเนี่ย มันผมเคยเล่นอยู่ แต่ตอนนี้เล่น ไม่ได้เล่นนานมาก หลายเดือนเลยนะครับ มันผมผมแค่รู้ว่ามันต้องแบบยกล้อนะครับ เนี่ยผมได้แค่เนี้ย ใครที่ขอรถมาก็ รอนะครับ รอ เพราะว่ามันมีคนขอเยอะเนาะอัดก็ต้องอัดคลิปทุกวันอัดก็ต้องสลับเกมด้วยนะครับ ไม่ใช่จะเกมรถเกมรถเกมรถอย่างเดียว ตอนนี้ก็ Roblox นะครับ ก็กลับมาได้แล้ว แต่รหัสนั้นคือไม่กลับมาเนาะ คือ คือแม่ของอาทิตย์นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเลขเบอร์มงคลเนาะ ก็เลยทำให้ไอเบอร์นั้นนะครับ ใส่ใส่แล้วมันก็ไม่เห็นเนาะเพราะมันจะเห็นไอไอเบอร์นั้นแทนเนาะ นั่นแหละครับผมผมก็เลยต้องสมัครรหัสใหม่รอบนี้นะครับผม ผมได้ ผมได้ ใช้เบอร์โทรตัวเองนะครับ เออไอตอนนี้ผมโดนอะไรเนี่ยผมจะได้นี่นะครับ นำนำมาดู คือผมจะผมผมจะได้เข้าใหม่ อืม ขอไม่ได้เรื่อยๆเดี๋ยวจะทำให้นะครับ แต่ถ้าเกิดขอมาขอเลาะคนที่ขอมานะครับดูคลิปด้วยนะครับ คนที่ขอมานะครับดูด้วยนะครับเผื่อเขาแบบแค่ขอเผื่อได้นะครับ แต่เขาไม่ได้ดู ช่วงนี้อาทิตย์ Play ก็ดีใจมาก เพราะช่วงนี้กำลังรุ่งนะครับผู้ติดตามอะรุ่งช็อตช็อตก็ดีนะครับ แต่มันก็แบบไม่ค่อยดี ขิงก็ราขาก็ไม่แรงตูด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 ู นะครับนำมานำมาดูคือคือเราห้าม เนี่ยเนี่ยคือมันจะค่อยๆขึ้นนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราลอยมันก็จะขึ้น คนนั้นแบบเฮียบิส ฮาร์ดบิทอะไรฮาร์ดเบดอะไรสักอย่าง ขึ้นรัวๆเลยผมก็ขึ้นรัวๆนะครับมันค่อยๆขยับไม่รู้มันขยับได้ไงเนาะ ไปไปไปอ๋อคนนั้นคนนั้นกระโดดเยอะเกินไปครับหมดแล้วคนนั้น ตอนแรกผมใช้น้ำมันตรงนี้ แล้วต้อง save ข้างล่างไว้ด้วยนะครับ เนาะ สามสองหนึ่ง ลอยสวย ค่อยไปค่อยๆไป เฮ้ยค่อยๆไป ค่อยๆไปนะ ลอยลอยลอย ย่าเย้ วูอู บ้าไปแล้วผมเนี่ยบ้าไปแล้ว ผมจะใช้อุปกรณ์นี้เหมือนกับเขานะ ก็ผมก็จะอาจจะไม่ได้กดหัวใจเนาะแต่ผมก็ตอบนะครับผมตอบ ตรงนี้แบบผมไม่ไหวจริงๆนะครับเขาเขาแบบโหดอะ โหดเกิน โคตรนามันนามานูเลย เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวตายเออเกือบตาย เฮ้อลอย แปะ หนึ่งที สองที สามที เฮ้ยยายยาย คือมันจะค่อยๆหมดนะครับ ถ้าเกิดเราแบบ ล้อ เวละ โอเคผมยังแต้มใหม่อยู่ นามันนามันนุเอตปูปาร์ อืม คูคูอเมนุแนว อูคู ว่ามัวมีมามีโม มามีโม เฮ้ยเดมอนใช้อุปกรณ์เหมือนผมเลยครับ ตอนนั้น อุปผมใช้อุปกรณ์แบบนั้นนะครับ On my hair is about wonderful ผมไม่เล่นรถนี้ด้วยดิ ว้าว ว้าว โอ้ไม่นะแต้มรถ ตาสุดท้ายแล้วนะครับผม มันไวอะไรขนาดนั้น ไปไปไป โอเคพอแล้วพอแล้ว เราว่าเราทำเยอะเกินไป เฮ้ย พออัน แดงแล้วครับ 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 จังหวะนี้แดงแล้วครับ คือมันลอยมันก็ดี เพราะมันจะได้ไว แต่ถ้าเกิดข้ามเยอะก็ไม่ดีอ่ะมันแดง เฮ้ย อือหือได้น้อยกว่าเดิม ตอนนั้นได้สอง ผมไม่มีความสามารถนะครับ ผมเล่นรถนี้ไม่เป็น เขาตึงมากเลยครับ ยอมรับว่าเขาตึงกว่าผม รถคันนี้ผมไม่เล่นเลย ไม่ค่อยชอบนะครับรถคันนี้ เนี่ยได้แค่นี้ผมไม่ค่อยชอบเล่นรถคันนั้น คือไม่ชอบอะ นำนำมันดูปากกระบุ้มบาร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ทูอาทิตย์ Play ให้ถึงพัน sub คือพ่อผมบอกผิดครับ มันต้องการแค่พัน sub และผมก็เข้าใจผิด ไอโล่เนี่ยมีไว้ป้องกันก็พังกัน เพราะมันไว ไม่รู้นะครับแทแทนที่มันจะแบบ บวกความไวแทนที่มันจะแบบโอ้โห แต่ด่านเหมืองอย่าไปพังเนาะมันมันมันแบบสำคัญจริงๆ ขาดอีกสิบเอ็ด ว่าผมต้องอามานามานุอานาบูปาร์อามานามากุอานาบูปู ต้องใช้อุปกรณ์เดิม เวลสองเวลหนึ่งเวลหนึ่งโอ้ อะกดไลค์กดติดตามนะครับขอรถมาได้นะครับขอด่าน Roblox มาได้เหมือนกัน ด่านนี้ลอยได้สบาย ผมอยากได้เจ็ต เฮ้อบิน ไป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  เขาโชคดีมากเลยครับบางบางบางทีผมก็อยากได้บางรถผมไม่อยากได้เจ็ตแต่มันก็ได้นะครับแต่ไอ้รถที่ผม อยากได้มันก็ไม่ออก โอเคเพื่อนวันนี้แปลกกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เข้าทีมได้นะครับก๊อกกี้ แอล ดี แอล ดี แอล ดี บายบาย คือ คนที่เข้าไม่ได้บางทีไอ้อันนี้มันก็สูงเกินไปเนาะเออ เดือดเดือดเดือด กูดไป กูดไปบายบายกดไลค์กดติดตามนะครับแบตจะหมดแล้ว กดไลค์